ภรรยาคืนเดียวของท่านประธาน คุณนิชา คุณเมาแล้วนะครับ กลับได้แล้ว เสียงทุ้มนุ่มเย็นของเจ้านายสุดหล่อ คิรันภูวเดช ดังแว่วในโสตประสาท ขณะที่เธอนั่งโยกแก้วไวน์เล่นอย่างหมดแรงหลังประชุมเครียดมาทั้งอาทิตย์ ก็คุณ คุณมันตัวต้นเหตุ ทำงานให้แทบตาย ไม่เคยชมเลยสักคำ ผมจ่ายเงินเดือนให้คุณทุกเดือน นั่นคือคำชมแล้วไม่ใช่หรอ หยาบคาย เธอทำปากยื่นใส่เขา ก่อนหัวเราะคิกคักจนเกือบล้ม ดีที่มีมือใหญ่คว้าเอวไว้ทัน วินาทีนั้น สายตาทั้งคู่สบกันใกล้เสียจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น และจากความเมา กลายเป็นความเผลอ ความเผลอที่ลากยาวไปถึงเตียงในคอนโดของเขา นิชาตื่นขึ้นพร้อมอาการปวดหัว และร่างกายเปลือยเปล่า ข้างที่เธอไม่ควรยุ่งด้วยที่สุดในโลก โอ้ย พระเจ้า นี่มันฝันใช่ไหม เธอกระซิบกับตัวเอง ก่อนเห็นแผงอกแกร่งข้างกาย ไม่ใช่ฝัน เสียงเย็นชาของคิรันดังขึ้น เขาลืมตาขึ้นช้าๆ พร้อมรอยยิ้มมุมปาก เมื่อคืนคุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ ฉัน ฉันเมา ฉันไม่ได้ตั้งใจ ผมก็ไม่ได้ขัดใจ น้ำเสียงราบเรียบแต่เจือความขี้เล่นทำให้แก้มของเธอร้อนเผา ลืมซะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดี ฉันก็จะทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น เธอรีบเก็บเสื้อผ้าใส่ตัว และหนีออกจากห้องเขาแทบไม่ทัน เช้าวันจันทร์ เลขาสาวคนเดิมเดินเข้าห้องทำงานของประธานสุดเย็นชาด้วยใจเต้นแรง เขานั่งพิงเก้าอี้ สูทสีเทาเข้มรับกับใบหน้าหล่อคม ดูนิ่งเหมือนทุกวัน ยกเว้นดวงตาคู่นั้นที่มองมาเหมือนรู้ทุกอย่าง เมื่อคืนคุณนอนไม่หลับหรอ เขาแกล้งถาม นิชาแทบสำลักกาแฟ เออ ฉัน ฉันทำงานดึกค่ะ หรือคิดถึงผม คุณคิรัน เธอร้องเบาๆ หน้าแดงแจ๋ ผมแค่ถาม เผื่อคุณยังจำบางอย่างได้ เขายิ้มบางๆ ก่อนก้มหน้าทำงาน แต่หัวใจของเลขาสาวเต้นรัวจนแทบระเบิด นิชาพยายามหลีกเลี่ยงเจ้านายสุดเย็นชาให้มากที่สุด แต่ยิ่งหลบเขาก็ยิ่งตามติด เขาเริ่มสั่งงานให้เธอเข้าห้องประชุมส่วนตัวบ่อยขึ้น บางวันถึงขั้นเรียกให้ไปส่งเอกสารที่คอนโดในตอนเย็น คุณทำแบบนี้ทำไมคะ ผมอยากเห็นหน้าคนที่ทำให้ผมหลับไม่ลง คำพูดง่ายๆ แต่น้ำเสียงจริงจังจนเธอพูดไม่ออก ในที่สุด เธอก็เริ่มสับสน ระหว่างความลับกับความรู้สึก งานใหญ่ใกล้เข้ามา เธอกับเขาต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกัน ห้องพักเหลือห้องเดียว แน่นอนว่าเขาเลือกที่จะอยู่ด้วยกันเพื่อประหยัดงบ ข้ออ้างที่เธอรู้ว่ามันฟังไม่ขึ้นเลยสักนิด คืนนั้นเขาเดินเข้ามาหาเธอในแสงไฟสลัว คุณกลัวผมเหรอ กลัวว่าฉันจะใจอ่อนตั้งหาก เขาไม่พูดอะไรอีก นอกจากดึงเธอเข้ามากอดแน่น จูบอุ่นนั้นกลับทำให้เธอจำได้อีกครั้ง ว่าเธอเคยต้องการเขาแค่ไหน ทั้งคู่เริ่มมีอะไรมากกว่าเจ้านายกับเลขา แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เขาเอาใจเธอในทุกเรื่อง แต่ยังคงเย็นชาในที่ทำงาน และเธอก็ต้องเล่นบทเลขาผู้ซื่อสัตย์ทั้งที่หัวใจอยากกรีดร้อง จนวันหนึ่ง มีข่าวลือในออฟฟิศว่า เลขาคุณคิรัน นอนกับเจ้านายเพื่อเลื่อนตำแหน่ง นิชาถูกพนักงานสุบซิบ และคิรันก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาประกาศกลางที่ประชุมว่า เธอไม่ได้ใช้ร่างกายเพื่ออะไรทั้งนั้น เพราะเธอคือผู้หญิงของผม คำพูดนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง จากที่ต้องหลบซ่อน กลายเป็นต้องเผชิญหน้ากับสายตาทั้งบริษัท นิชาพยายามอธิบาย แต่คิรันกลับไม่ให้โอกาสหนี เขาจับมือเธอไว้แน่นแล้วพูดด้วยสายตาจริงจัง ผมไม่สนใครจะคิดยังไง ผมแค่ไม่อยากให้คุณหนีผมอีก หัวใจที่พยายามแข็งแรงของเธอละลายลงทันที อดีตคู่หมั้นของคิรันกลับมา พร้อมข่าวว่าเธอคือหุ้นส่วนใหม่ในบริษัท เธอพยายามกดดันให้นิชาลาออก และคิรันก็ต้องเลือกระหว่างธุรกิจกับความรัก นิชาเองก็คิดจะถอยออกมา แต่เขากลับดึงเธอกลับเข้ามาอีกครั้ง ถ้าคุณไป ผมจะถือว่าคุณทิ้งผมกลางสมรภูมิ
กลางห้องประชุมว่างในคืนหนึ่ง หลังปิดดีลสำคัญ เขาเดินเข้ามาหาเธอช้าๆ ผมไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่ผมแน่ใจในสิ่งที่รู้สึก ตั้งแต่คืนนั้น ผมก็หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย น้ำตาของเธอไหลก่อนคำตอบจะหลุดออกมา ฉันก็เหมือนกัน ถึงจะเริ่มจากความเมา แต่ตอนนี้ฉันรักคุณเต็มหัวใจ หนึ่งปีต่อมา เลขาสาวกลายเป็นภรรยาเจ้าของบริษัท ในวันแต่งงาน เขากระซิบข้างหูว่า คืนเมานั่น ผมไม่ได้แค่ได้คุณมาคืนเดียว แต่ได้หัวใจคุณมาทั้งชีวิต นิชาหัวเราะทั้งน้ำตา ก่อนจะจูบตอบ แล้วอย่าทำให้เมาอีกล่ะ ครั้งหน้าฉันอาจจะเผลอรักคุณมากกว่านี้อีกล่ะ